กระเป๋าสตางค์ใบสั้นหนังพ U ูรุ่นไอ้ไข่เด็กวัดเจดีไหว้ได้ขอรับไอ้ไข่เด็กวัดเจดี J D. จะมีพุทธคุณในเรื่องของการงานและในเรื่องของโชคลาภใครที่อยากได้โชคลาภนะคะแนะนําให้ใช้รุ่นนี้เลยค่ะทั้งโชคลาภในเรื่องของการงานและโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลรุ่นนี้พุทธคุณด้านในใช้วิธีการปั๊มจมลงทองอายุการใช้งานประมาณ5ปีลงยันพลังตัวเลขชุด4289และ6395ยันพลังตัวเลข16ตัว ยันคาถาซึ่งพทุทธกุณทั้งหมดนี้จะเสริมในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตา กระดุมใส่เหรียญด้านในออกแบบเป็นพิเศษเครื่องหมายอินฟินิตี้ดึงดูดโอกาสช่องทางในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเข้ามาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดหางซิปยิงเลเซอร์ชุบกุ่เล็กมหามงคลแห่งโชคลาภเครื่องรางดึงดูดเงินเข้ามาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดกระเป๋าสตางค์ลูกใออกแบบตามศาสตร์ฮองจุย้ยใส่ธนบัตรใบละ1,000ได้ทั้งใบลูกค้าทุกท่านหลังจากรับกระเป๋าสตางค์ของเราไปจะได้เคล็ดลับเปลี่ยนดวงทางด้านการเงิน และหลังจากนั้นท่านที่อยากมีสิ่งดีๆในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภเพิ่มมากขึ้นเราจะมีเคล็ดลับเสริมซึ่งเคล็ดลับน um ี้ลูกค้านับพันของเราใช้แล้วได้ผลดีมากๆในเร Gal <S <s Rut <S <s ื่องของการงานการเงินโชคลาภกลับมารีวิวให้เราก็นับพันท่านค่ะนั่นก็คือเคล็ดลับเสริมการเงินและโชคลาภตามศาสตร์แห่งญี่ปุ่นกระเป๋าสตางค์รุ่นนี้ราคาไปละ829บาทฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ